สวัสดีครับ
ครับผมล่าสุดเพิ่ง rebound EP สุดท้ายกับแฟนๆ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
โอ้รู้สึกใจหายเพราะแบบจบไวมากเพราะเขาฉายแบบอาทิตย์ละ2 EP ก็เลยแบบจบไวครับรู้สึก ก็ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับที่แบบช่วยกันปั่นเทรนแล้วก็ดูมาตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้ายครับผมแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาหาใน Final EP งานที่เราไปดูด้วยกันพร้อมกันครับผม
ตอนดูด้วยกันกับแฟนๆตอน EP 1กับ EP Final มันต่างกันเยอะขนาดไหน
ต่างเหมือน EP 1ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนเราก็ได้มาเจอแฟนๆมาเปิดตัวละครในแต่ละตัวอะไรเงี้ยแต่พอ Final EP จะเป็นแบบเหมือนเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอะไรก็แบบแต่ละซีนซึ่งซีนเนี่ยก็มีดราม่าด้วยใน EP สุดท้ายครับผมก็เศร้าดี
เออ
<laughs> ก็เศร้าดีครับ
ใจหายไหม
ใจหายใจหาย
อ่ะแล้วเป็นยังไงคะพอดูกับแฟนๆแฟนแบบ reaction แฟน
โอ้โหคือ reaction คือดังมากคือ แล้วแบบมันจะมีซีนสุดท้ายนี่คือเขินมากครับ
ๆเราดราม่ากับที่มากับปิงเป็นดราม่าแรกไหม
อ๋อไม่ครับจริง
ที่แบบร้องไห้แบบร้องไห้ทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ๋อก็ถือว่า แรกๆเลยครับผมเพราะเหมือนแต่เรื่องที่ผ่านมาจะเป็นลุคที่โตกว่านี้หรือว่าแบบไป part ครอบครัวมากกว่าไม่ได้มาร้องไห้ใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล่นกับชีวิตจริงด้วยเนาะเล่นกับบาสอะไร
ใช่เล่นบาสก็เข้าทางครับ
เออมีแบบลูกดังนะ
ใช่
กี่เทคคะนั้น
ก็หลาย take อยู่ครับเพราะหลาย cut แล้วก็เมื่อยด้วย <laughs> วันนั้น
เออแต่ว่าเป็นเรา
เหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยใช่
ดังเองเลยเออ
ครับผม
อ่ะเอาละอ่ะพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงของคุณสอง
อ๋อดูแบบสอนละครครับผม
ซีนที่แบบค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยแฟนๆแบบพูดถึงค่อนข้างมากเนาะที่พุ่งเข้าไปต่อย คุณชวิต
อ๋อ
ซีนนะ
คือไปต่อย สลัด
ใช่
ครับผม ก็ แต่ก่อนหน้านั้นมีเรื่องนะเพราะผมวิ่งล้มหน้าประตูเลยมีแผล ครับผมเลยได้แค่นั้น <laughs> จริงๆอยากพุ่งเข้าไปแรงกว่านี้ครับผมแต่ได้แค่นั้นจริงๆ ถือว่าแบบสนุกครับซีนนั้นเหมือน เป็นซีนอารมณ์แรกๆของมีนเลยที่แบบว่ามาระเบิดอารมณ์อะไรแบบนี้ครับผมถือว่าแบบ พี่จ๋าก็มาบีฟมาแบบว่าผู้ช่วยอะไรก็มาช่วยกันบีฟก่อนเข้าซีนนี้ครับผมถือว่าเป็นซีนที่แบบ ทุกคนแบบช่วยกันได้ดีมากครับ
แล้วแบบซีนนี้ก็ถือว่าแบบได้รับคำชมเยอะเลยนะใน
ขอบคุณครับ
เน็ต ถือว่าตกเป็นแฟนละครได้เยอะเลย
ครับ
แต่ก็ยังไม่หายไปไหนโผล่มาในพรชีวัน
เออเรายังมี
ใช่เพราะแบบ part ครอบครัวอยู่พรชีวันครับ ก็เป็นชีวิตที่แบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วครับ
เราถอดเขี้ยวเล็บแล้วเนาะเราแบบ
ซ่อนซ่อน
ความตายยังซ่อนอยู่
ซ่อนซ่อน
<laughs> ไม่ถอดด้วย
<laughs>
กับ ใน part ของอะไรนะน้อง ชีวาเป็นพี่ชายของชีวา
ใช่ครับชีวา เป็น part พี่ชายก็คือชีวานี่จะโผล่มาตอนหลังของดุจอัปสรแล้วก็พอไป part เนี่ยเหมือนชีวาโดนทวดอ่อนแบบให้จับคู่กับ คุณสรุต ก็คือพี่ก้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามเรื่องนะครับของเขาพลาดมาอะไรเงี้ยซึ่งเราน้องสาวเราเคยโดนแบบสลัดจะข่มขืนแล้วอะไรเงี้ยเราเลยแบบเป็น safe zone ให้น้องสาวดีกว่าเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ผมชอบนะซีนอะไรแบบนี้ แบบ part ครอบครัวอะไรเงี้ย
เพราะเรามีน้องสาวต้องสี่คนเลยนะ
อบอุ่น
ไม่สามคนใช่ไหม
ไม่คือหลายคนครับแต่เขาเป็นผู้ชายคนเดียวในเทว
อ่า
หลายคนเลย
แล้วใน part ของพรชีวันเราแบบเป็นยังไงบ้างคะเราการทำงานกับแก๊งพรชีวัน
ครับผมก็ได้ร่วมงานกับพี่ก้าวพีพีแล้วก็นักแสดงของพรชีวันด้วยครับผมก็ มีจริงๆมีติตาก็คือจริงๆเห็นหลายๆคนครับหลายๆคู่เลยที่มาโผล่เรื่องที่5ครับผม
นอกจากนี้แล้วพี่มีนมีอะไรที่เราติดตามอยู่บ้างนะคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมแข่งบาสครับผม
เออ
อันนี้ on วันไหนครับ
วันนี้นะครับตอนนี้นะครับไลฟ์
เอาวันนี้โอเค on อยู่เหรอ on ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์ด้วยครับมีไลฟ์ด้วยครับ
โอเคครับ ครับผมเสาร์อาทิตย์ผมแข่งบาสครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตครับผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า confirm อะไรบ้างครับผม
อ๋อแล้วแฟนๆสามารถไปเชียร์เราได้
อ๋อสามารถมาเชียร์ได้ครับผม นักศึกษานักเรียนเข้าฟรีครับนอกนั้นคนละ100ครับพูดจริงพูดจริงตัวคนละ 100
โปรโมทเลยโปรโมทเลยว่าเรายังไงที่ไหนยังไงครับ
ครับผมก็สนามนิมิบุตรครับผมลง MRT สนามกีฬาแห่งชาติใช่ไหมขอสนามกีฬาครับผม
ใช่ใช่ใช่
BTS ครับผม MRT อะไรโทษครับ ผม ไม่ขึ้นนานแล้วโทษครับ
อันนี้เป็นนัดแมตช์อะไรคะกระชับมิตรหรือว่าอะไร
ไม่อันนี้รอบชิงเลยครับรอบชิงเลยแข่งกับพี่กระทิงขุนณรงค์พี่ชายสุดที่รักของผม
แปลว่าแฟนๆที่ไปนี่จะได้เห็นเราด้วยตาเนื้อในการใส่ชุดเล่นบาส
ใช่ครับผม
แปลว่าต้องไปพลาดไม่ได้แล้ว
โอเค